พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริงที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้วันอังคารที่ 12 ธันวาคม คริสตศักราช 2023 คำพยานชีวิตโดยคุณไมค์ ซี เบอร์โตกริโอ จอร์เจีย สหรัฐอเมริกา ในหัวข้อเรื่องไม่ขาดแคลน อยากหนุนใจให้ท่านผู้ฟังกลับไปอ่านข้อพระคัมภีร์ประจำวันนี้ ปรากฏในพระธรรมยอห์นบทที่ 2 ข้อ 1 ถึง 11 และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกัน ปรากฏในพระธรรมยอห์นบทที่ 4 ข้อ 10 พระเยซูตรัสตอบนางว่า ถ้าเจ้าได้รู้จักของที่พระเจ้าประทาน และรู้จักผู้ที่พูดกับเจ้าว่า ขอน้ำให้เราดื่มบ้าง เจ้าก็คงจะได้ขอจากท่านผู้นั้น และท่านผู้นั้นก็คงจะให้น้ำธำรงชีวิตแก่เจ้า คุณไมค์ ซี เบอร์โตกริโอ เป็นพยานว่า
บางครั้งก็เกิดสถานการณ์สินค้าในร้านขายของชำมีไม่เพียงพอ เนื่องจากปัญหาด้านการจัดการห่วงโซ่อุปทาน จนผมพูดติดตลกว่า คุกกี้รสโปรดของผมหายไปได้อย่างไร วันหนึ่ง ผมได้ยินคนบ่นกับผู้จัดการร้านว่า แคนตาลูปอยู่ที่ไหน ทำไมสัปดาห์นี้ไม่มีแคนตาลูปเลย ผู้จัดการร้านตอบว่า ช่วงนี้มันแย่จริงๆ เมื่อวานเราไม่ได้แครอทเลย และเมื่อวันซืนเราก็ไม่ได้ผักกาดหอมเลย เราไม่รู้หรอกว่าวันต่อๆไปจะมีสินค้าเข้ามาหรือไม่ เมื่อเหล้าองุ่นในงานแต่งงานที่หมู่บ้านคานาหมดลง สัญญาณดังกล่าวได้บ่งบอกถึงการหยุดชะงักของห่วงโซ่อุปทานอย่างกระทันหัน การที่เหล้าองุ่นหมดในงานเฉลิมฉลองนั้น สร้างความลำบากใจให้กับเจ้าภาพเป็นอย่างมาก ณ จุดนี้ มารดาของพระเยซูขอให้พระเยซูจัดหาเหล้าองุ่นเพิ่ม และเรารู้เรื่องที่เหลือว่า พระเยซูทรงสำแดงหมายสำคัญครั้งแรก โดยทรงเปลี่ยนน้ำเป็นเหล้าองุ่น แม้ว่าในห่วงโซ่อุปทานของโลก การมีของอยู่บางสิ่งบางอย่าง อาจมีอยู่อย่างจำกัด แต่ของประทานจากพระเจ้าในอาณาจักรฝ่ายวิญญาณนั้น ไม่มีที่สิ้นสุด และสามารถเข้าถึงได้เสมอ พระเจ้าของเรายังคงจัดเตรียมทุกสิ่งที่จำเป็นสำหรับการมีชีวิตที่ครบบริบูรณ์ ข้อคิดสำหรับวันนี้ การอภัยและความรักของพระเจ้า มีให้ข้าพระองค์ทั้งหลายเสมอทุกวัน และในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐาน ผู้ที่กำลังประสบกับภาวะการขาดแคลนอาหาร ข้าแต่พระเจ้า พระองค์ผู้ทรงจัดเตรียม ข้าพระองค์ทั้งหลายขอบพระคุณพระองค์สำหรับพระสัญญาที่ไม่เคยล้มเหลวไป ขอทรงเติมเต็มข้าพระองค์ทั้งหลายด้วยความรักมั่นคง และพระคุณแห่งการให้อภัย อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ 053 244 381 ต่อ 112 ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ